วันนี้เราได้ไมค์พกพามา เค ศูนย์หกแปด นะครับ ในวันนี้ได้มาสามอันคนละอันสำหรับผมคอวัน
นี่เม
ใช่
นี้
เมกับมุกก็ได้ค่ะ
ห่อมาอย่างดีใส่น้องจุ๊บจุ๊บมา
น้องตุ่มตุ่มน้องตุ่มตุ่ม
มา มา
น้องตุ่มตุ่ม
ตุ่มตุ่มนี่นี่เล่นแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้แกะแล้วเนี่ย
ตุ่มด้วย แกะก่อนแกะก่อนบรรจุมาอย่างดีนะครับตัวนี้ดีงามมาก
แซ่ แล้วก็มีเคสมาให้ด้วยนะ
สวยอะ
เลิศ
เฮ้ยสีดำเลิศอ่
เฮ้ยสีด
เฮ้ยขอดูก่อนขอดู
ะ สีดำน้องสามสีเราสามคนต้องภาวนาว่าของจะเป็นสีชมพู
ำซึ่งเหมาะกับนางที่สุดแล้วจริงๆสีชมพูได้
เดเด เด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแทมแทมแทมทำทำทำแทมแทมแทม
ใช่สีชมพู
สีชมพูอุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักอะยังแบบวุ้งวิง
ดีงาม
โอ้ยแกะยังไงอ่ะ
นี่ไง
ก็เหมาะตามคุณสมบัติอันนี้คือสีก็จะบอกเออคุณอุปลักษณะนิสัยของพวกหนูสามคนนะ
สวยหวานก็ต้องเป็นสีชมพู
สีดำชอบอ่ะ
อันนี้ดักดาค่ะสีทองนี่คิดเอาเองนะคะ
เท่านั้น
เราได้สีทองคราวนี้
อันนี้ด้วยนะ
เรามาดูกันว่ามันมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับ
ใช่
มีปุ่มแรกคือปุ่มเปิดเราเปิดกันก่อน
Hello to sing. Hello to sing.
เอาก็กดแล้วทำไมไม่ติด
กดค้างค่ะลูก
กดค้างสิลูก ปล่อยค่ะ
Hello to sing.
แล้ว แล้วปุ่มบนสุดก็จะเป็นปุ่ม volume นะจ๊ะ
อุ้ย
โล
เออ
แล้วมันก็
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหม
ปุ่มปุ่มข้างบนเป็นปุ่ม volume แล้วปุ่มตรงกลางอ่ะจะเป็นปุ่ม Echo
Echo
แอคโคเช็ค
ถ้าอย่างเงี้ยอ๋ออยู่ไหนวะ
เช็ควัน
นี่ ถ้าอยู่อย่างงี้ก็จะดังแต่ว่าถ้าเราเราเลื่อน Echo ก็จะเป็น low ก็จะแบบก้องๆนิดนึง
เอาใหม่อีกรอบปะ
ใช่แล้ว
low
อันนี้คือปกติใช่ไหม
low ใช่ปกติ low
อ่า
อ่ะมันก็จะแบบว่านิดนึงก้องๆเนาะ low
คือเขาเรียกมันก็เหมือนแบบไมค์ที่มีเอฟเฟกต์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนร้องเพลงในห้องน้ำ something like ลองดึงก็ได้นะ
ก็จะลองง่ายขึ้นที่เราได้มานะครับในกล่องก็จะมีสายมาให้สองสายสายนึงคือสายชาร์จธรรมดานะครับเพื่อที่จะใช้งานต่อไปในการถ้าแบตหมดก็เสียบชาร์จต่อส่วนอันนี้พิเศษมากนอกจากเป็นไมโครโฟนแล้วมันยังเป็นลำโพงที่สามารถเอาเพลงออกจากนี้ได้ด้วยนั่นหมายความว่าเราสามารถเดินร้องเพลงไปที่ไหนของบ้านก็ได้ซึ่งทำได้สองแบบสำหรับการเอาเสียงออกมานะครับคือหนึ่งต่อจากมือถือเราโดยตรงเลยและเสียบสายเข้าตรงนี้แล้วเราก็เปิดเพลงที่เราอยากจะร้องได้เลยนะจ๊ะคือเก๋มากอันเนี้ยพูดเลยเน็ตช้าด้วยเฮ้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 
ฟังตัว
แล้วลองได้ปะ
ลองได้เราก็ลองไปด้วย
โอ๊ยปี
โอ้ย
เอาร้องกันเร็วร้องกันเร็ว
one two เอาไม่ติด จะไปกับแสงสีกับปีกที่สูงสูงไม่เหมือนกับเสื้อราตรี
เย้เย้เย้
จะหยิบเสายฟ้ามาเสียเป็นสีสัน
แต่แต่แต่ อันนี้ soft มากธรรมดามาก
อ้าวยังไงต่อ
โดยการเสียบสาย
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าเราร้องเพลงเร็วสายอาจจะเกะกะ อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับว่าเราเต้นได้ไม่เต็มที่
อ่าฮะ
เราก็ถอดสายซะ
อย่าบอกนะว่าบลูทูธได้
ถูกต้องเพราะมันคือไมค์บลูทูธนะจ๊ะ
Oh my god
เราสามารถเปิดบลูทูธซึ่งชื่อก็จะเป็นนี่นะครับ T U X U N K ศูนย์หกแปด
เค
แล้วก็เชื่อมต่อเลย ตอนนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะรวดเร็วไวมาก
จ้า
ลองด้วยลูก ลองด้วยลูก
ไป
ต้องต้องอะไร
ก็ทำให้กวนหัวใจ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันด้วย
ใช่แล้ว
สำหรับทุกคนนะจ๊ะไหนๆใกล้ๆปีใหม่
จ้า
ใช
แล้ว
ใช่แล้ว
่
เราเลยจะเอาเพลงเกี่ยวกับปีใหม่มาร้องให้ทุกคนความหมายดีๆแล้วกันนะจ๊ะ
อ่าใช่ถือ
ใช่
ซึ่งเราจะร้องเพลงอะไรกันเดี๋ยวไปดูทุกคน
โอกาส
see you จุ๊บๆ
เหมาะมากกับพวกเราเลย
ดีงาม
จะร้องแล้ว
อ่ะ
One two three
ไป
หนาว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 ต้องห่มผ้าห่มใครไปพูดก็ดึงให้พิงไฟ
ให้พิงไฟ
ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปก็แล้วกัน
ดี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 จังไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังตอนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง
สดใสจังเลย ไป
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีชื่นบานให้รักไปนานๆไม่มีเบื่อปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยกันนะครับที่สิ่งใดสมความปรารถนา เป้าหมายต่างๆที่ทำปีที่แล้วและยังไม่ได้สำเร็จก็ขอให้สำเร็จในปีใหม่นี้นะครับ
ใช่ยังไงก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกๆท่านแข็งแรง แล้วก็ฝากพวกเราสามคนไว้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอีกแน่นอนเลยแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องมุกอวยพรหน่อยค่ะ
ยังไงขอให้มีความสุขทุกคนเลยนะคะในวันปีใหม่แล้วก็ตลอดทั้งปีเลยนะ
ใช่อ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ เค ศูนย์หกแปด ของเรานะคะ ไมโครโฟนพกพานี้ได้นะก็ฝาก
ใช่แล้ว
ดีงามมากบอกเลยเราชอบมาก
อาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับหลายๆค่ะหลายๆท่าน
อ่า ใช
ใช่
ในช่วงนี้
มีสามสี
่
สีชมพู สีดำ สีทองนะคะ เลือกตามความชอบของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
เลิศ
เลิศเลิศ
ยังไงก็ลากันไปเลยแล้วกันเนาะ
พวกเราขมคอสามคนลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year จ้า
เอาร้องกันต่อร้องกัน ต่อ
เฮ้ย สวัสดีชื่นบาน
ให้รักไปนานๆไม่มีเบื่อ
ให้ ไม่มีเบอร์